ศรียาดัตตาเหยื่อชาวอินเดียในวัย สามสิบเจ็ด ปี ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีในฟิลาเดลเฟีย ได้หมดเงินออมและกองทุนเกษียณอายุของเธอไป พร้อมกับการแบกภาระหนี้สิน หลังจากที่เธอถูกชายรายหนึ่งที่อ้างว่าเป็นพ่อค้าไวน์ชาวฝรั่งเศสผ่านแอปหาคู่ และได้ทำการจีบเธอทางออนไลน์มาเป็นเวลาหลายเดือน จากนั้นจึงได้เริ่มลงมือฉ้อโกงเหยื่อรายนี้ด้วยเงิน สี่แสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ด้วยวิธีการหลอกให้ลงทุนในการเข้ารหัสลับปลอม โดยมีการรายงานว่าการล่อลวงดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการใช้วิดีโอดีฟเฟกที่ดัดแปลงทางดิจิทัล โดยทั้งสองนั้นได้ส่งข้อความ อีโมติคอน และวิดีโอคอลสั้นๆให้กันในทุกๆวัน รวมถึงการถามเกี่ยวกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ กิจวัตรประจำวันในแต่ละวัน ขณะที่ในช่วงวันวาเลนไทน์ปีที่แล้ว เธอยังได้รับช่อดอกไม้ที่ถูกส่งมาจากร้านดอกไม้ในฟิลาเดลเฟียอีกด้วย อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดการณ์ว่าการล่อลวงดังกล่าวได้ดำเนินการโดยองค์กรอาชญากรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีพนักงานในองค์กรกว่าหลายพันคน ซึ่งในสหรัฐยังคงพบเหยื่ออีกหลายราย โดยส่งผลให้เกิดความสูญเสียมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในสหรัฐ